เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการนี้ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยและสาระที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ เราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเย็นวันอังคารเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ท่านผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับกวาวเครือคงเคยได้ยินนะครับสมุนไพรไทยชนิดนี้มีสรรพคุณทางยามากมายทีเดียวครับ ปกติแล้วกวาวเครือก็จะขึ้นอยู่ในธรรมชาติในป่านะครับแต่เพื่อศึกษาวิจัยในเรื่องนี้นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงได้รวบรวมพันธุ์กวาวเครือแล้วนำมาปลูกไว้ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมการเลี้ยงสุกรแห่งชาติวันนี้เราจะไปรู้จักกับกวาวเครือกันให้มากขึ้นนะครับในช่วงภูมิปัญญาแผ่นดิน และต่อจากนั้นนะครับในช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยอาจารย์สมโพธิทัพเจริญก็จะมาแนะนำวิธีการนำกวาวเครือไปผสมในอาหารเพื่อเลี้ยงสุกรทำกันง่ายๆครับประหยัดด้วยแต่รับรองครับว่าให้ผลคุ้มค่าจริงๆครับ และในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงรู้เพื่อรวยเรายังคงอยู่ที่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณนรวัฒน์จะพาท่านไปชมวิธีการทำขนมพิมพ์คำซึ่งเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่แปรรูปมาจากข้าวกล้องอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารสูงครับ สาระต่างๆมากมายเช่นนี้พบได้ที่นี่ครับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยวันนี้เราไปชมรายการกันเลยครับ
กวาวเครือเป็นที่รู้จักกันในนามของยาอายุวัฒนะไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงเนื้อหนังนุ่มนวลผมไม่งอกฟันไม่หลุดหนังไม่ย่นซึ่งล้วนแต่เป็นสรรพคุณของกวาวเครือทั้งสิ้นดังจะเห็นได้จากตำรายาสมัยโบราณซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยที่สั่งสมและถ่ายทอดกันมา แต่ในปัจจุบันกวาวเครือจะเป็นที่รู้จักกันในบรรดาของสาวน้อยสาวใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องน้อยอกจนน้อยใจหรือสาวประเภทสองที่มองสรรพคุณเป็นเครื่องสำอางบำรุงทรวงอกให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมีทั้งชนิดที่ใช้กินและใช้ทาตามแต่ละผลิตภัณฑ์ที่วางขายแข่งขันกันในท้องตลาด กวาวเครือมีหลายชนิดด้วยกันได้แก่กวาวเครือขาวกวาวเครือแดงกวาวเครือดำและกวาวเครือมอซึ่งจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปด้วย โดยธรรมชาติของกวาวเครือนั้นจะพบได้ตามป่าเขาลำเนาไพรแทบทุกภาคของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย การเข้าไปขุดหัวกวาวเครือในธรรมชาติในป่าและบนภูเขานั้นเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศวิทยาของป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำให้เกิดการพังทลายของดิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยอาจารย์สมโภชทัพเจริญได้รวบรวมกวาวเครือขาวในธรรมชาติหลายสายพันธุ์และได้นำมาปลูกขยายพันธุ์และคัดเลือกสายพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมการเลี้ยงสุกรแห่งชาติวิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครับในส่วนของกวาวเครือเองนะฮะเป็นพืชที่ขึ้นเลื้อยพันอยู่กับต้นไม้อื่นในธรรมชาติ ในการที่เรานำกวาวเครือขึ้นมาปลูก นะฮะเราจำเป็นจะต้องเลียนแบบธรรมชาติเราจะเห็นได้ว่าการพันของกวาวเครือขาวที่ขึ้นไปนี้นะครับจะมีประโยชน์ในการที่กวาวเครือจะสามารถแตกกิ่งแขนงต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มีใบอยู่จำนวนมากมาย ใบจำนวนมากที่เกิดขึ้นตรงนี้เองครับแล้วก็ไม่มีการซ้ำซ้อนกับต้นอื่น จะมีประโยชน์ในการที่จะสังเคราะห์แสง ช่วยให้เจริญเติบโตมากขึ้น ช่วยให้เก็บสารสำคัญที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนต่างๆไว้ในหัวได้มากขึ้นด้วย นะครับ ในการทำค้างเลื้อยตรงนี้นะครับเราจะใช้ค้างที่มีความสูง ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับคือมีความสูงอยู่ระดับมือที่ยื่นขึ้นไปตรงนี้นะครับประโยชน์ของตรงนี้ที่เราได้ขึ้นมาคือการดูแลกวาวเครือที่ง่าย นะครับแล้วก็สะดวกในส่วนของการปลูกกวาวเครือตรงนี้เองเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะทดแทนนะครับ การปลูกพืชอื่นอย่างสมมุติเช่น ไปทดแทนการปลูกมันสำปะหลัง นะฮะไปใช้ทดแทนการปลูกแมงแก้ว นะครับ ไปใช้ทดแทนการปลูกพืชในตระกูลถั่วอื่นๆนะครับซึ่งราคาที่เกษตรกรจะสามารถนำไปจำหน่ายได้ก็จะได้สูงกว่าการปลูกพืชพวกนั้นอยู่แล้ว กวาวเครือจึงถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับเกษตรกรทั่วไป ที่จะสามารถที่จะหันมาปลูก ไปสู่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ได้นะครับและในเวลาอันใกล้เคียงนี้เองนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยได้อยู่ในระยะขั้นของการคัดเลือกสายพันธุ์ที่นำมาจากป่า นะฮะแล้วก็นำมาทดลองปลูก ทดลองเก็บผลผลิต นะฮะในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ นะฮะเราจะได้สายพันธุ์ ใหม่ ออกมา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่สูง นะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ เอ่อเหมาะสมกับการปลูกของเกษตรกร ครับเมื่อเวลานั้นมาถึงเกษตรกรผู้ปลูกนะครับ ท่านก็จะได้ มีรายได้สูงขึ้นเป็นทางเลือกในการที่จะทำอาชีพได้ ในขณะเดียวกัน ทางเลือกที่ท่านมีนะครับจะไปอย่างไม่รู้จบเนื่องจากว่าสัตว์เศรษฐกิจทุกตัวถ้าหันมาใช้กวาวเครือขาว ไปเป็นส่วนประกอบของอาหารเพื่อจะเพิ่มผลผลิตได้แล้ว นะครับเศรษฐกิจของประเทศนะครับจะต้องดีขึ้นแน่นอน
สรรพคุณของกวาวเครือในธรรมชาติมีมากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำมาประยุกต์ในการเกษตร โดยนำมาเพิ่มผลผลิตสัตว์เศรษฐกิจ เช่นสุกร ไก่ เป็ด นกกระทา และกระต่ายเนื้อ ดังนั้นกวาวเครือขาวจึงเป็นสมุนไพรที่น่าจะทำให้อนาคตของเกษตรกรไทยสดใสยิ่งขึ้น